ที่พักแถวสนามบินดอนเมืองนะครับเซเว่นพรีเมียม เป็นที่พักหลักร้อย มาดูกันคร่าวๆก่อน เข้ามาก็เจอตู้นะครับก็มีทีวี แอร์ตู้เย็น มีน้ำให้2 ขวดนะครับ ห้องพักสะอาดสะอ้านครับใหม่ ปลั๊กไฟเพียบ สวยดีครับสวยดี เรามาดูห้องน้ำ นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ครับ สายฉีดชำระมีพร้อม สบู่ยาสระผมเรียบร้อย ก็สวยดีครับก็ใครที่จะมาไฟเช้าแนะนำมานอนนี้ไม่แพงด้วย Walk in 1,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าจองผ่านแอปก็เหลือแค่ 700-800 บาทเองใครมีส่วนลดอะไรก็ใช้ไป นี่นะครับ จำชื่อไว้ Seven Day Premium แต่อีกชื่อหนึ่งมันอีกตึกหนึ่งก็คือที่เดียวกัน The Iconic ดอนเมืองนะครับ เซฟเซิร์ฟไดร์เป่าผมมีพร้อม ก็โอเคครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ติดกับลานจอดรถที่ Rosa Marine บริการเลยให้ลูกค้าจอดเลย สำหรับไฟเช้า ก็สบายครับ โอเคครับ นี่ครับเช้ามืดเราก็มาที่จอดรถนี่เห็นตรงนั้นนะ อันนั้นคือที่เราพักนะ เนี่ยขับมาเลย1 นาที มาตรงนี้เลยครับที่จอดรถ .com เนี่ย ผมใช้ประจำ มีหลังคาด้วย มีเจ้าหน้าที่24 ชั่วโมง สบายใจได้ จอดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปสนามบินนะครับ นี่ครับ เขาก็มียกกระเป๋าให้เรียบร้อยส่งถึงหน้าเกตครับ ไม่ต้องลากไม่ต้องแบกไกล สบาย